มีการเคลื่อนย้ายร่างของจ่าพิชิตชัย พร้อมกับกำลังพลในหน่วยอีก 4-5 นายที่บาดเจ็บจากเหตุเหยียบกับระเบิดครั้งนี้ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาส่งด่วนที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีลองดูบรรยากาศตรงนี้นะฮะ โอ้ย
19:05 นาทีที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่จ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญโคราช แล้วก็หน่วยทหาร 4-5 นาย มาเป็นเพื่อนกัน พามาโรงพยาบาลคุณผู้ชม เราเห็นอาการแล้วเราก็ใจไม่ดีอ่ะเขาขั้นใจสั่นเลยแหละ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการย้ายนะคะ ทางด้านของจ่าสิบเอกพิชิตชัยมาส่งที่โรงพยาบาลค่ายทหารสรรพสิทธิประสงค์ที่อำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีเป็นการด่วน เอาจริงๆ เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่ามีคนอื่นที่บาดเจ็บด้วยนะ แต่ว่าสติยังดีอยู่ ส่วนจ่าสิบเอกพิชิตชัยอย่างที่บอกค่ะ ถูกส่งโรงพยาบาลเร่งด่วน เนื่องจากว่าเสียเลือดเป็นอย่างมาก